ขอเชิญเลยนะครับสำหรับแขก พี่น้องที่มา มาลามาลูนะครับตอนนี้กับข้าวกับป่าบุฟเฟ่นะครับ
นี่ก็นั่งตามสบายกันเดี๋ยวเอานั่งไปแห่กันเนี่ย
ตามสบาย
ไปเป็นกลับมาให้กันเดี๋ยวร้อยเหี่ยวเขา
เออเดี๋ยวก็มาเนี่ยเดี๋ยวก็วิ่งมา
หลายเมืองยังเมื่อนาคเจ้าอย่าเข้าสู่ในต้องก็มาเป็นทุกข์ย้อนแม่เจ้านักหนาแบกขี้ปุ่มก็กลุ่มลุมลาอุ้มต้องประมาเมินบอดเมินใบ เก้าเดือนสิบเดือนนั่นกา น้ำตาพออย่ายั่วจะนี่นี่และนาแม่ต้องรักษา บุตรตาลูกไทย
พระนาคยุคใหม่ พระนาคญี่ปุ่นต้องขี่มอเตอร์ไซค์
จะไปแห่
พระนาคแขกพระนาคไทยต้องขี่ม้า
ไปไหนเนี่ย ชอบเลยลูกชอบเลย มันน่ะแม่เนี่ย ไปลูก เอ๊ะเท่อะ
วันนี้หากเป็นวันงามศรัทธาวงวานพากันมาเงียบเงียบก็แถมสักกำจะปากันแห่หน้า เฮาละจะได้มวนใจ เลิกเจ้า วันนี้หากเป็นวันงามพี่น้องอาวงวานปากันมาเงียบเงียบจะได้ช่วยกันละไปแห่พัน
เนี่ยเปิดพัดลม
แม่ปู่ยังวัดยังมา
มาเปิดพัดลม
เออเปิดเพราะว่ามันดูด
ตาผู้สาย
อันนี้ไม้กะ
ที่ใจเกี่ยวข้องมาตายาตา มากันหมดไปบิดามารดา
ล้อเย็นตายเนี่ย
เลี้ยงต้นมาแทนมาใจ
เปิดมากดอย่า มันห้อน
จากตอนนี้คณะศรัทธาแขกผู้มีเกียรติกินข้าวกินปลากันตามสบายแบบบุฟเฟ่ต์นะเจ้าแม่ นั่งกันตามสบาย
คือนายก้อยแปลงใจ วาน
อะไรครับคุณหน่อย เนี่ย
ผู้เฝ้า ก้อยเป็น
นี่ทายคุณแม่ ฮะไอ้หยัง นี่ทายคุณแม่ ตักมาแล้วมันตอบมาจ้ะ มาวางละ
ยามเมื่อแม่แค่จะเข้าสู่ในต้องก็มาเป็นต้องย้อนแม่เจ้านักหนา
แก อ่ะรีวิวหน่อยค่ะ
ผมก็กลุ่มลุมลาอุ้มต้องป้ามาเหมือนปอดเหมือนใบ พ่อของเจ้าก็อยู่เฝ้ารักษาหกเข้าห้องยาไปฝากต้องแม่ไว้ จี อะไรเนาะ
อันธรรมดาคนจะลงมา